สวัสดีครับผม เอาคลิปนี้ก็มาไถมันให้ ลูกไล่พี่น้อง สูตรใส่เกียร์ แต่ว่าดินเพิ่นบ่งามดอกพี่น้องมันเป็นดินขาวๆพี่น้องเนี่ย มันก็สิได้11 เดือนเนี่ยพี่น้องมัน11 เดือนเพิ่น หัวก็ไข่แน่อยู่พี่น้อง เบิ่งเอา มัน11 เดือนเนี่ยพี่น้องเนี่ย มาไถให้เพิ่นเนี่ยป้ามันน่ะ งูสา โอ้เก็บมันพ่องูสาพี่น้องผัวไปแล้วผัวไปหาบักแซกแล้ว พูดอ่ะ เอาเบิ่งไปพี่น้อง พูดอ่ะพูดอ่ะไปแล้วไปแล้วไปแล้ว งูสางูสาพูดน้อง แม่นเนี่ย นี่ มันสู่คนได้งูอ่ะเนี่ย มึงอย่าไปจับมันเด้อมันกัดเด้ ปล่อยมันรอดปล่อยมันรอด เบิ่งพี่น้อง หัวเพิ่นหัวมันเพิ่นก็ดีอยู่ มองนี่บ่เน่าพี่น้องเนี่ย แถวนี้บ่เน่าพี่น้อง หัวดีอยู่พี่น้องเอ้ย อ่ะที่ยางพายางเบิ่งทุกกองทุกกอง ก็ที่ถือไล่ละประมาณ4 ตันนี่ละพี่น้องเบิ่งแล้วอ่ะ แต่ว่าหัวมันแก่นดีดีพี่น้อง หัวมันแก่นดี แป้งก็ดีพี่น้องเนี่ยเกล็ดมังกรเนี่ยพี่น้อง เนี่ยแป้งดีพี่น้อง แต่ดินมันเป็นดินแน่นๆไหมพี่น้องเนี่ย หัวดีอยู่ เกล็ดมังกร โอ้ยบ่ได้ถ่ายคลิป มันให้พี่น้องเบิ่งโดนแล้วมื้อนี้มาขุดมันให้เพื่อนพี่น้องเนี่ย FC คือกันเพิ่นก็เฮ็ดสูตรใส่เกียร์คือกันหัวดกดีจังพี่น้องว่ะ หัวดกดีจัง แต่ว่ามันก็มีเคี้ยหลายมันก็หกแน่พี่น้องบ่ต้องตัดล้ำพี่น้องเอ้ยไถไปเลย มันเลยเป็นหัวที่ เพราะว่าใบมีดเขาก็ไปดะเงามันแตกก่อน พี่น้อง ตอนนี้ราคามันอยู่บ้านผมก็ สิอยู่ประมาณ2 บาท 20 ตังค์พี่น้อง เพิ่นก็วัดแป้งอยู่แป้งก็ได้อยู่27ขึ้นอยู่พี่น้องเนี่ยได้27อยู่ ได้27จากเปอร์เซ็นต์หุ้นเนี่ย เพิ่นก็เลยบวกให้อีก10 ตังค์พี่น้อง พุ่นน่ะหัวมันดกดีอยู่พี่น้องเกล็ดมังกร หัวดกแต่ว่า ดินมันแน่นหัวมันเลยบ่อ้วนพี่น้อง ว้า ดินมันแน่น เบิ่งรถเบิ่งกองมันพี่น้องว้า สุดยอดมื้อนี้คนงานก็มีอยู่นำกัน4 คน ได้ออกไปรถนึงแล้วพี่น้องพุ่นน่ะ ได้ออกไปรถนึงแล้วพุ่นนี้เก็บล็อกนั่นก่อนน่ะ มองสิได้เก็บทาง นะ เกล็ดมังกรอันนี้ มันก็อยากอยู่ทั้งภูจากน้อยแน่พี่น้องนะ มันก็อยากอยู่ทั้งภูแน่เด้อพี่น้องเนี่ย เออละทางอยู่ซื้อจอนละ มันที่กำกึ่งกันพอดี ซื้อนี่ละทางอ่ะเออนี่ละเนี่ย นี่เนี่ย นี่ละ เฮ็ดทางหมองนี่ละ เอ้ยเบิ่งพี่น้อง คุณนะหัวก็งานดีอยู่นี่ละพี่น้องบ่ได้ตัดลำแล้วใบมีดมันเด้อ มันแตกเงาออกก่อนพี่น้อง อันนี้ก็คนงานดีเด่นพี่น้องเนี่ย คนงานดีเด่น อุ้ย แต่สะอ่อนอยู่พี่น้องแต่หักราคาบ่ได้พี่น้องเอ้ย มัน11 เดือนเกล็ดมังกรเด้อเนี่ยพี่น้องเด้อ มันเกล็ดมังกร มัน11 เดือนเพิ่นวันเกียร์รองพื้น ไร่ละ2 กระสอบ ขุดไปแล้วเมื่อวานเนี่ยไร่หนึ่งเพิ่นได้3 รถแต่ พี่น้องน่ะขุดไปไร่หนึ่งเพิ่นได้3 รถ 3 รถเพิ่นก็ได้ รถละ2 ตันเอ็ดกว่า2 ตัน 2พี่น้องหั่นน่ะ ไร่กว่าเพิ่นก็ได้6 ตันกว่าแล้วพี่น้องเก็บ7 ตันน่ะพี่น้องน่ะ ไร่กว่าอยู่ เมืองบรรยากาศพี่น้องเอ้ยลมหนาวแล้วเด้อพี่น้องจังหวัดหนองบัวลำพู อำเภอนากลางตำบลดงสวรรค์ พอแล้ว บรรยากาศบนภูเขาพี่น้องขวาเบื้องภูเขาเด้อพี่น้องเด้อ ไปโลดพักกันไปพักผ่อนโลด โอ้หัวดกดีพี่น้องเกล็ดมังกรน่ะ อึบโอ้คุณอ่ะพี่น้อง หัวดีอยู่พี่น้องหนักหนักพี่น้องมันอัน11 เดือนน่ะ เก็บได้เก็บเป็นมัน12 เดือนพี่น้องเก็บมัน12 เดือน ละพี่น้องมาขุดมันรับจ้างให้เพื่อน สุดยอดอยู่พี่น้อง นี่คนงานเพิ่นอยู่นำกัน4คน เนี่ยพี่น้อง เขาลงทุนเนี่ยไร่นึงเนี่ยเบิดเกียร์2กระสอบกระสอบละ100 กิโลเนี่ยพี่น้อง เบิดเกียร์2กระสอบ กระสอบละ100 บาท เนี่ยพี่น้องเนี่ย เขาหว่านแล้ว เขาหว่านเกลือแล้วเขาก็ยกร่องปลูกเนี่ยพี่น้องเนี่ย แล้วปัจจัยของมันเอาหญ้าให้ได้แต่ว่านี่เพิ่นเอาหญ้าบ่ได้เนี่ยพี่น้องเนี่ย หญ้ามันก็จะหกแน่ ถ้าเพิ่นเอาหญ้าให้มันได้กว่านี้มันอาจจะหัวใหญ่กว่านี้อยู่พี่น้อง อันนี้เคี้ยมันคุ้มคักไหมพี่น้องเนี่ยเคี้ยตดหมา เบิ่งเอาคุณ อ่ะพี่น้องปานนี้มันก็ยังได้ดีอยู่พี่น้องเนี่ย ผมว่าบ่ขาดอะไร่ละ4 ตันขึ้นเนี่ยพี่น้องไร่นึงเนี่ย4 ตันขึ้นไปเพราะว่าผมว่าผมขุดให้เพิ่นไร่กว่าๆมันได้3 รถแม่พี่น้อง มันได้6 ตันเก็บ7 ตันแม่พี่น้อง คุณนะมันกองมันเพิ่นไปเรื่อยๆพี่น้อง สุดยอดอยู่ นี่ละสูตรใส่เกียร์พี่น้องเฮ็ดลองเบิ่งเด้อบ่เสียผมอ่ะ ทดลองเบิ่งบ่ได้เสียหยังมากมายพี่น้องเอ้ยสูตรใส่เกียร์น่ะ แค่เฮาซื้อเกียร์มา2 กระสอบว่านไปเลยไร่นึงอ่ะ แล้วก็ยกร่องปลูกแล้วก็เอาหญ้าให้มันได้ สำหรับผมนี่บ่ได้ใส่ปุ๋ยอีกบ่ได้ฉีดฮอร์โมน พี่น้อง บ่ได้ฉีดฮอร์โมน หว่านเกลือครั้งเดียวรอขุดมันเลย ปัจจัยของมันคือเอาหญ้าให้มันได้เนี่ยพี่น้อง บ่ว่าเป็นขี้ดินทรายขี้ดินเหนียว ขี้ดินดำขี้ดินแดงขี้หินลูกรังแห้งดีครับขี้หินลูกรังพี่น้อง แห้งถือกันครับกับเกียร์ ดินแน่นๆเนี่ยจะเฮ็ดให้ดินพุพี่น้องสูตรใส่เกียร์เนี่ย เนี่ยตะกี้เพิ่นเล่นขี้ไก่เพิ่นเล่นปุ๋ยเนี่ยพี่น้องเนี่ยสีดฮอร์โมนเนี่ยพี่น้อง ทุกมื้อนี้เพิ่นบ่สีดแล้วเพิ่นว่านเกียร์ครั้งเดียว พอเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่านเกียร์ครั้งเดียวพอเลย เพิ่นหว่านเกียร์ครั้งเดียวพอเลย เอาคลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อ ดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้สงกรานต์รักเกษตรแน่พี่น้อง สูตรใส่เกลือคนเดียว ที่กล้าเฮ็ดกล้าทำ กล้าบอกพี่บอกน้อง สูตรใส่เกลือ บรรยากาศป่าอ้อย ได้ชมวิวทิวทัศน์พร้อม มื้อนี้แดดอยู่พี่น้อง แต่หากกะลมแฮงๆ พี่น้อง ดูแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมนะเด้อครับเด้อ สวัสดีครับผม